บ้านบ่อหลวงอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน แม้ว่าในช่วง3 ทศวรรษที่ผ่านมานั้น การบริโภคเกลือสินเธาว์จะลดน้อยลงไป แต่การผลิตเกลือยังคงเป็นกิจกรรมหลักทางเศรษฐกิจของชาวบ้านบ่อหลวง อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเชื่อว่าอยู่คู่กับบ่อเกลือ ก็คือเทพพยดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลากหลาย ซึ่งเรียกกันว่าเจ้าพ่อ ซึ่งทำหน้าที่ดูแลหมู่บ้าน คุ้มครองผู้คนและความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แม้ว่าหมู่บ้านใกล้เคียงกับบ้านบ่อหลวงจะเชื่อในเจ้าพ่อเช่นเดียวกัน แต่ตำแหน่งแห่งที่และบทบาทของเทพพยดาแต่ละองค์นั้นอาจแตกต่างกันไปในแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งตามความเห็นของชาวบ้านบ่อหลวงนั้นมีเทพพยดาจำนวน 32 องค์ โดยในจำนวนนี้นั้นมี 12 องค์ที่แวะมารับการบูชาจากชาวบ้านบ่อหลวงเป็นประจำทุกปี
ถ้าเนาะก็ย่ายังมันพร้อมให้เนาะ
บุคคลหลักทั้ง3คนที่เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีกรรมประจำปีแก่เทพพยดาเหล่านี้นั้น ประกอบด้วยข้าวจ้ำซึ่งเป็นลูกหลานของผู้ที่สร้างหมู่บ้านขึ้นมา ม้าขี่ที่เป็นร่างทรงเพื่อให้เทพพยดามาเข้า และปู่หอกหรือหมอด้ามที่ทำหน้าที่ฆ่าสัตว์เลี้ยงประกอบพิธีกรรม ตำแหน่งหลักทั้ง3ดังกล่าวจะสืบทอดผ่านทางฝ่ายผู้หญิง โดยทั้งข้าวจ้ำและร่างทรงเป็นคนในตระกูลของหญิงเดียวกัน เพราะว่าเดิมทีนั้นเป็นพี่สาวน้องสาวกัน ส่วนตำแหน่งอื่นๆนั้นปกติจะไม่สืบทอดเหมือน3ตำแหน่งข้างต้น ตำแหน่งเหล่านั้นได้แก่ คนตีค้อง คนตีกลอง คนร้อง วอนหรือซอ และผู้ช่วยของข้าวจ้ำ พิธีกรรมหลักสำหรับบ่อเกลือจะจัดขึ้นปีละครั้งในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์หรือแรม9ค่ำเดือน5เหนือของทุกปี แต่ในทุกๆ3ปีจะมีการประกอบพิธีกรรมที่2คือการขอสายน้ำเกลือขึ้นในเดือนเมษายนหรือตรงกับวันสงกรานต์หรือวันปากปีของทางเหนือซึ่งเป็นการจัดเพิ่มเติมขึ้นมาจากพิธีปกติที่ทำกันในเดือนกุมภาพันธ์ ในการประกอบพิธีกรรมที่2นี้นั้นชาวบ้านจะเดินเท้าไปยังจุดที่อยู่ห่างออกไปไกลถึง8กิโลเมตรทางท้ายลำธารซึ่งอยู่ใกล้บ้านนาขวางที่นั่นเป็นจุดที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นจุดต้นกำเนิดของเกลือ โดยพิธีกรรมที่จัดขึ้นนั้นเชื่อว่าเพื่อเป็นการเชื่อมแหล่งกำเนิดเกลือดังกล่าวเข้ากับบ่อเกลือที่บ้านบ่อหลวงด้วยการเกี่ยวสายน้ำเกลือจากที่นั่นไปยังบ่อเกลือที่หมู่บ้านซึ่งเรียกว่าเป็นการขอสายน้ำเกลือ เช้าวันที่ 17 เมษายน 2549 ชาวบ้านที่เป็นคนหลักในการประกอบพิธีมาพบกันที่บ้านของนายบุญธรรมซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ที่นี่เป็นที่เก็บวัสดุสิ่งของสำหรับประกอบพิธีกรรมเช่นธงและดาบที่เป็นของเจ้าสมซึ่งถือว่าเป็นผู้ดูแลประจำหมู่บ้านโดยช่างพินหรือสายช่างซอหรือวอนและข้าวจ้ำเดินทางมาถึงก่อน หลังจากนั้นคนทรงหรือม้าขี่จึงเดินเข้ามาในบ้าน แล้วเริ่มเข้าทรงโดยเจ้าสม การสนทนาดำเนินไปอย่างสั้นๆและรวดเร็ว กระทั่งเวลา 9 นาฬิกา ม้าขี่จึงออกจากบ้านเดินด้วยเท้าเปล่า แล้วตามด้วยชาวบ้านเดินไปยังจุดที่เป็นแหล่งกำเนิดเกลือ ระหว่างที่เดินไปนั้นชาวบ้านบางคนจะเตรียมไม้เท้าซึ่งมีลักษณะเหมือนตะขอเกี่ยว2อัน ซึ่งเลือกจากไม้สะเต้าและไม้หนุน ไม้เท้าทั้งสองนั้นใช้สำหรับการเกี่ยวสายน้ำเกลือมาจากจุดกำเนิดสายน้ำเกลือเข้ามายังหมู่บ้านเมื่อเดินทางกลับ ระหว่างขาไปซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านบ่อหลวง 8 กิโลเมตรนั้นชาวบ้านจะหยุดพัก3ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกที่ศาลาบ้านนาคอกซึ่งเป็นที่ที่พญาแก้วมาเข้าร่างของม้าขี่
จะหลีปีใหม่หอเคยทำกัน ประเพณีทำนี้ก็อย่างอัน
น้ำ
มโนวรหลงจันทร์ค่อยๆโอเป็นปัง มองเจ้านั้นมาทุกตนทุกอง
เสยไม่เสยเนาะเสยกัน
ก็เชิญมาเธอมาแล้วยังตนมาทุกคนลูกของอย่าได้เครียดไป
น้ำเป็นแต่งเก่าเนาะนี่เนาะ
ไม่ ได้ วัน
มาตะปั่นเหรอเนี่ย
มากะ
หันเลยนะ
ต่อนี้ไป
จำใจม้าให้ว่ามันว่าเออ
นะจะสุขใจ
จำใจมา
มาสุขสาปากา
ป๋าอยู่เวียงนี่
รดังเจ้า
ใครมา
ขวบปีมาแต่งมาถึง
มาหอดนะเสมอละ
มาหอด
เนี่ยตาแดง
ที่นี่แล้ว
ขี่รถนะ
ลูกข้าพเจ้าขอธนา
ใส่แว่นตา
อัญเชิญ
เจ้าเป่า
เจ้าองค์กันตาจงมา
แซ่จาพี่กา แกฮือทั่วถึงเขาเด้อฮือบ่ฮือมันนี่
รักษา ป่ายังป่าชา ไฟใจอย่ามีหนาวไม่ไร
แล้วเจ้าเป่าตาเท่านั้น
ไฟเดือด
พี่
ยิ้ม
พี่
แล้วหนูก็ปงความโศกเดนอจัง
เคย เคย เจ้าอันนี้เปิ่นบ่เจ็บตาเจ้าจ่อยเป่าตาคือเปิ่นจิ
จากนั้นจึงพักที่บ้านนาเปลืองและที่บ้านนาขวางซึ่งเป็นที่ที่เจ้าลมล่วงและเจ้าสางคำเข้าร่างของม้าขี่
ยก
เวลา 11:30 น.ชาวบ้านบ่อหลวงเดินทางข้ามแม่น้ำมางและมาถึงบริเวณสวนส้มที่บ้านนาขวางณที่แห่งนี้ ที่มีซากลำต้นไม้ใหญ่เป็นจุดกำเนิดของสายน้ำเกลือ ภายหลังจากการรับประทานอาหารอย่างเร่งด่วนที่บริเวณใต้ต้นไม้ส้มฝากแล้ว ข้าวจ้ำและม้าขี่ ทำการสักการะเจ้าที่เกลือ ด้วยการจุดเทียนเล่มเล็กจำนวน12เล่มที่วางลงบนใบตองและจานที่เต็มไปด้วยดอกไม้ขิงมะม่วงกล้วยขนมและข้าวเหนียว เจ้าพ่อเริ่มเข้าสู่ร่างของม้าขี่ โดยเริ่มจากเจ้าหลวงภูคา แล้วตามด้วยพญาอู เจ้าหลวงบ่อ รวมทั้งเจ้าพ่อพญาแก้ว เจ้าลมล่วง และเจ้าสางคำที่ลงก่อนหน้านี้ด้วย
ย้ำนั่นคือดำ ร้อยไปปันเอาใจขอไป เอาดาบไปปันเอาขอไป ดาบนะปันเอาขอ
อ๋อวันนี้ละ
นี่แหละแถม เจ้า ขึ้นมายังจะขึ้นน่ะ
ว่าจะได้น้องเอ้ย ก็เข้ามาด้วยกันนะ
หลังการสักการะ ม้าขี่ใช้ไม้เท้าสองอันขุดลงไปในดินที่อยู่บริเวณใต้ซากต้นไม้ใหญ่ จากนั้นม้าขี่จึงก้มลงฟังเสียงที่พื้นดิน เมื่อได้ยินเสียงน้ำไหล ซึ่งเชื่อว่าเป็นสายน้ำเกลือที่ไหลจากจุดกำเนิดนี้ไปถึงบ้านบ่อหลวง
ยกหญ้าย้ายบทบาทคาถาว่าสองคนหาสองคนน้องเต้าอัน ขอคาถานาพระองค์เลี้ยงนานาที่ลงมานับเจ้าจาก ขอผานานา ได้จำว่าเจ้าสร้างคำลงมาที่นั้นเขาจะปาเอากันเอาน้ำเกลือ
สานาลาดนางนาสานมได้มาอบรมจมเจยอยู่นี่ เจ้าสั่งคมก็จะเข้าตีมาอยู่ที่นี่แหละน้องนาย ขอขันเจ้าเขาจะได้ถวายได้โกงวายเนื้อนายท่านเจ้า
อุดาน
เมาวันเจ้า
จะเล่าแต่งเขาบาดโคตรกฎหมายจะเล่าบันไลชัดทางจ้า
ได้
แต่ก็เป็นอย่างมันมีแม่เขา
เอาดาบไปตัว
น้ำเกลือนั่นเล่าออกจากนี้แทบ
ไปหมดสามแล้วเนาะครบไปเลย เทียนเอาไปเนาะเทียนเนาะ
ขอเชิญท่านเจ้าได้มาฟังตัว
เอาถุงยางไหมลูก เอาถุงยางใหม่ไหม
มาช่วยลงจันเอาอาณาป่าวังคำผาได้เอาอาปิน
ความกะ ความละกะ
แล้วขอผงกำยอก่อน
เอาไว้วางขา
แล้วจึงทำการเกี่ยวสายน้ำเกลือเดินทางกลับบ้าน โดยการถือไม้เท้าด้ามหนึ่ง โดยหันด้านที่มีตะขอเกี่ยวนั้นชี้ขึ้นไปบนฟ้า ถัดจากม้าขี่จะเป็นหมอด้ามที่ถือไม้เท้าอีกด้านหนึ่งหันด้านที่มีตะขอชี้ขึ้นไปบนฟ้าเช่นเดียวกัน ในขณะที่ชาวบ้านคนหนึ่งใช้ไม้เท้าอีกด้ามหนึ่งคอยแหวกหญ้าเพื่อเป็นการสร้างเส้นทางเดินนำหน้า ซึ่งเชื่อว่าเป็นการขับไล่ความชั่วร้ายออกไป ไม้เท้านี้เรียกว่าไม้แส้ฉะนั้นจึงเรียกคนเปิดทางนี้ว่าเป็นเจ้าแส้
จนหัวทิ่มนู่นพุ่นผมเนอะ
จะมานี่ต้มมันเดี๋ยวนี้มันมากับมา โป๊กอันมัน
ระหว่างทางที่เดินกลับเข้าหมู่บ้าน กลุ่มคนที่เดินทางไปด้วยกันนี้จะหยุดพักที่ศาลาของแต่ละหมู่บ้านที่เดินผ่าน
พักผ่อนอยู่
อันนี้พญาอูเนอะ
เรา
อันนี้เจ้าลำลวงนะ
แต่ละครั้งจะมีเจ้าองค์ใหม่เข้าสู่ร่างของม้าขี่ โดยเจ้าองค์หลังจะร่วมร่างทรงเดียวกันกับเจ้าองค์ก่อนๆที่เข้าสู่ร่างก่อนหน้านี้
มาจากในวันนี้เราวัดว่าท่านเจ้ามีโชคมีใจ
นี่ก็นั่งสายน้ำเกลือน่ะเพิ่น
จำไว้นะ จำไว้เป็นสังหาบ้าน
บ้านเนาะเนอะบอกไงเนอะ
เขาเลี้ยงปากดานเหีย แปลงประธานเปิ้นเหีย เตียน12เตียนเงินเตียนคำนั่นอย่างละ12ข้าวปาดข้าวหวานเหีย เอาจำย้ำเหียน้ำน้ำต่อเหีย
น้ำกับไก่นั่นหรอ
แค่ตัวอีนึงบอกกลัวเปลืองละเนาะ
ดันต่อ
น้ำต่อผมกินกันต้องแห้ง
วอนอย่าคอแห้งอยู่เพ
เขาจะลงมาเบาแต่อีนะเขาจะบอกกลับแล้วเนาะ
เอาไป เติม
ทั้งนี้ตลอดเส้นทางของการเดินทางทั้งวัน จึงมีเจ้าทั้งหมด10องค์เข้าสู่ร่างของม้าขี่ ทันใดนั้น ม้าขี่จะหยุด แล้วร้องตะโกนว่า สายน้ำเกลือขาดแล้ว ทุกคนจะนั่งลง แล้วนำไม้เท้ามาวางต่อกันด้านหน้า คนเล่นดนตรีดีดพิณ แล้วคนวอนก็จะวอนขอให้เจ้าทั้งหลายช่วยซ่อมแซมสายน้ำเกลือที่ขาดให้ต่อกันเหมือนเดิม
กันไปแต่กี ว่ามันใจชู้เหรอแวะไปคุย
กูแต่ว่าเยอะแต่มาซ้อทำ พยาใบ
หลังจากนั้นม้าขี่จะบอกว่าได้ยินเสียงน้ำไหลแล้ว จากนั้นจึงเดินทางต่อเพื่อกลับไปยังหมู่บ้าน
เป็นก้อนเป็นก้อนไม่รู้
ไม่หมดลูกด้วย
หิวเนาะ ซ้อกำลังม่วน
มันอยู่บนน้ำหมากฮะน่ะเนาะ
อันน้ำก็ล่าง
ไปยามันเหียไปคว้ามันเหียกะบ่บึ้งเปิ้นมะนาวก็จะใส่นี่เฮาเนาะ
เปิ้นแปลงบ้านอยู่บนน้ำหมากฮะน่ะ
ที่ฮันกาที่เป็นคุดบ่อปลาฮันกา
เจ้า
นั่นน่ะกะ มันจะมีบอกหันนะ เจ้าไปว่าครับ
เจ้า
บ่โหเนาะมันอยู่ไกลเป็นตัว
มันนมอยู่นี่มันนมอยู่
ตัววันไปตายาไปใส่เป็นเสียน้อยหายวันหายคืนหายเมื่อหายย้ำ
มันนมอยู่ ย้ำจะถามพอดูก่อน
ทุกของเป็นอยู่ดีมีสุขเนาะป้าฟ้องจันเนี่ยขออยู่ดีมีสุขเนาะ
เชิญน้ำมาเชิญน้ำละกึ่งหนึ่ง
หายเมื่อหายย้ำ
พอแล้วล่ะ
นี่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 
มีโอหัน
นี่ล่ะ กูเตรียมพร้อมหมดแล้วส้มปล่อยส้มปัง
ฟ้า
ฮักใส่สาม
เจ้า
คอนว่าอันนี้เปิ้นจะฮือไปเนี่ยจะได้จะไปแก้ไปไขจะได้ไปเลี้ยงไปเกลือเอาสังไป
ล้นก็บ่ล้นเลยเนาะบ่ละ
เอาอันนี้นะ
ถวาย
จะเป็นช่างล่ะจะเป็นกำยาวล่ะ
ป้าป้านั่นน่ะเพื่อคำ
เนื้อคำเนี่ยแหละบ่ดีเนี่ยแหละ
เนื้อคำ ขอให้เจ้าหลวงเนี่ยช่วยตุ้ม
เนี่ยแหละ
ที่ต้องบองตัง
บังกันกาตั้งอื่นตั้งไกล
เพิ่งเจ้าหลวงนั่นเนาะไปคำลูกคำเต้ากะ
อันนั้นมันบ่เน็ตและนั่นนะ
ช่วยต้องบองตังอีก็ดีแล้วหายแม่นแล้ว
อันนี้ ขอให้ แบ่ง ช่องแบ่งตั้งให้เปิ้นเขาบอกให้บอกให้กล่าวเปิ้นว่าแบ่งช่อง
หาคือละอ่อนหาเป็นไหมเนี่ย
ว่ากระถากันยาวแม่นอกเป็นของเต้
ตอนนี้เขาตอนขา สามวันเสาร์
เอาตาเนอะ
ตัวว่าเต้าว่าบ่มีคาถาจะได้น่ะป้าแก้วเจ็บ
เอาตาขึ้นตาขึ้น
ลาลง
คอหายอย่างเต้าว่าบ่
ตาลงนะ
ป้าแก้วไอเจ็บคอ
ต้มเอาใส่เตา
ลงซ้อมมาใส่เตา
ลงซ้อมมาใส่เตา
ใส่เตาไอ้รถ
เดี๋ยวเอาไป ก็ไปนั่งในแก้นเรือลำเรื่องอยู่
โอ้ยแล้วก็
นี่
งูน้ำโจก แม้แต่สัตว์เล็ก เต้นเทียบ
ถ้ามีเข็มห้อง
เมื่อคณะเดินทางถึงที่หอเสาหลักหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ที่ใกล้ทุ่งนาของหมู่บ้าน ทั้งหมดจะหยุดพัก และเตรียมการสำหรับงานในภาคกลางคืน ขณะที่บางคนนำงูซึ่งจับได้ระหว่างทางมาทำอาหารเย็น บางคนได้ออกไปหาปลาในลำน้ำที่อยู่ใกล้ๆ
ปลาหมูนี่กำก่อน
ส่วนคนที่เหลือก็ช่วยกันกางเต็นท์เพื่อให้ม้าขี่ ช่างสาย คนวอน และหญิงผู้เฒ่าผู้แก่นั่งอยู่ จากนั้นจะมีชาวบ้านคนอื่นๆ เข้ามาสมทบ และร้องรำทำเพลง ซอ ร่วมกินดื่ม และสุดท้ายนอนหลับอยู่ที่ข้างริมน้ำนั้นทั้งคืน